กับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องข่าว 88 สำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้นะครับมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ปรับตารางการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใหม่นะครับซึ่งจะมีสิทธิประโยชน์เข้าบัตรคนจนเหมือนเดิมแล้วก็จะมีการเพิ่มวงเงิน ในส่วนของเงินเยียวยาโครงการเราชนะ 3,500 บาทนะครับซึ่งวงเงิน 3,500 บาทนี้นะครับได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลังนะครับให้นำไปลบกับ วงเงินที่ได้ ปกตินะครับเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 700-800 บาทนะครับท่านก็จะเหลือ ในส่วนของวงเงินโครงการเราชนะนะครับคนละประมาณ 2,700 ถึง 2,800 บาทนะครับซึ่งก็จะได้รับทั้งหมด 2 เดือนแล้วก็แต่ละเดือนจะหารออกมา 4 งวดนะครับโอนเป็นรายสัปดาห์ก็จะเป็น 4 สัปดาห์ 4 งวดนะครับแล้วก็จะได้จำนวนเงินนะครับไม่เท่ากันตามกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามกลุ่มรายได้ที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเรามาอัปเดตกันนะครับสำหรับการปรับตารางการโอนเงิน นะครับในเดือนของกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับจะโอนประมาณ 7 วันนะครับประกอบไปด้วยนะครับเงินจะเข้าวันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 18 วันที่ 19 วันที่ 22 วันที่ 26 นะครับซึ่งบางวันสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับในส่วนของวงเงินที่จะเข้าบางวันนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับรวมถึงในส่วนของนำไปซื้อเกี่ยวกับเรื่องของบริการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับเกี่ยวกับในส่วนของสินค้านะครับที่มี ร้าน ที่ใช้แอปถุงเงินนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับในส่วนของโครงการเราชนะที่จะมี การโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ เรามาดูวันแรกครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวันนี้นะครับมีการถกเถียงกันเยอะนะครับวันนี้ มีการโอนเงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นปกตินะครับ 700-800 บาทนะครับสำหรับในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของวงเงินเกี่ยวกับเรื่องของค่า ยานพาหนะค่าเดินทาง500 บาทด้วยนะครับก็จะโอนให้ปกตินะครับสำหรับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู วันต่อมานะครับ วันต่อมาคือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 วันนี้นะครับจะเป็นวันที่ โอนเงินของโครงการเราชนะเยียวยา 3,500 บาทซึ่งนำไปลบออกจากวงเงินที่ได้ปกติของวันที่ 1 นะครับ 700-800 บาทท่านก็จะเหลือ วงเงินในส่วนของที่จะได้รับ โครงการเงินเยียวยา เราชนะนะครับ 3,500 ก็ลบ 700-800 บาทก็จะเหลือประมาณ 2,700 ถึง 2,800 บาทนะครับแต่ไม่ได้ทีเดียวเขาก็จะมาหารอีก 4 สัปดาห์นะครับเป็น 4 งวดนะครับก็จะได้ ตามเกณฑ์รายได้ของแต่ละท่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับในส่วนของวงเงินที่จะได้รับจาก เงินเยียวยาโครงการเราชนะ นะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะได้รับเงิน อยู่เฉลี่ยนะครับประมาณ 5,400 ถึง 5,600 บาทนะครับสำหรับในส่วนของโครงการเราชนะที่ไปหักลบกับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคปกติแล้วนะครับในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคม 2564 นะครับเดือนละ 4 งวดนะครับซึ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะครับวันที่ 5 นะครับเป็นงวดแรกที่จะได้รับนะครับสำหรับ ในส่วนของวันที่ 5 นี้นะครับกลุ่มที่เคยได้รับ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคปกตินะครับ800 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินจากเราชนะนะครับ งวดนี้นะครับ675 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับ700 บาทต่อเดือนนะครับจะได้รับจากเราชนะงวดละ700 บาทเช่นกันนะครับสำหรับวันที่ 5 นี้นะครับต่อมานะครับ วันต่อไปเป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 อันนี้จะเป็นงวดที่ 2 ของโครงการเราชนะให้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดแรกเลยนะครับ คนที่ได้800ก็จะได้675 บาทคนที่เคยได้700ก็จะได้700เหมือนเดิมนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับ เงินที่จะเข้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วงเงินนี้นะครับ เป็นวงเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับวงเงินนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นปกติเป็นรายเดือนอยู่แล้ว ก็คือวงเงิน ค่าส่วนลด ค่าน้ำค่าไฟนะครับซึ่งค่าน้ำนะครับไม่เกิน100 บาทค่าไฟไม่เกิน230 บาทนะครับรวมกันก็เป็น330 บาทนะครับแต่คนที่จะได้รับสิทธิ์นี้ต้องลงทะเบียนก่อนแล้วก็ห้ามใช้ไฟเกิน230 บาทห้ามใช้น้ำเกิน100 บาทนะครับท่านก็จะได้รับ การโอนเงินเข้าบัตรคนจนทุกๆวันที่18ของเดือนนะครับซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับแต่ท่านต้องนำบิลค่าน้ำค่าไฟไปจ่ายก่อนนะครับทางกรมบัญชีกลางจะรวบรวมในส่วนของข้อมูลแล้วก็โอนให้ คืนเข้าบัตรนะครับทุกๆวันที่18ของทุกเดือนนั่นเองนะครับกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับวงเงินนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นวันที่19 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวันนี้นะครับเป็นงวดที่3ที่จะมีการโอนเงินโครงการเราชนะนะครับคนที่ได้วงเงินรูดซื้อสินค้า800นะครับก็จะได้675 บาทคนที่ได้700ก็ได้700เหมือนเดิมนะครับเป็น3งวดแล้วนะครับของกุมภาพันธ์นะครับ ต่อมาครับวันต่อมาเป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินนะครับ จะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับจำนวน 200 บาท แต่จะได้ในกลุ่มของผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากทางกรมบัญชีกลางนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็กระทรวงพม.นะครับ ได้มีนโยบายช่วยเหลือผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ โอนเงินเข้าทุกๆวันที่ 22 ของเดือนนะครับ ช่วยเหลือคนพิการที่ถือบัตรคนจนนะครับจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ วันที่ 22 นะครับ วันสุดท้ายครับคือวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวงเงินนี้นะครับ เป็นวงเงินงวดที่ 4 ของโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับ คนที่เคยได้ 800 ก็ได้ 675 บาทนะครับ คนที่ได้ 700 ก็ได้ 700 เหมือนเดิมปกตินะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 งวดของโครงการเราชนะนะครับ รวมๆกันก็มีเงินเข้าในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ทั้งหมดประมาณ 7 วันนะครับ แล้วก็รวมๆกันประมาณราวๆ 4,500 บาทนะครับ แล้วก็กดเงินสดได้ประมาณ 500 บาทนะครับ สำหรับในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ รวมถึงโครงการเราชนะด้วยนะครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้โครงการเราชนะนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ซื้อในส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภคบริการนะครับ รวมถึงอาหารการกินต่างๆได้ด้วยนะครับ ถ้าร้านนั้นมีแอปถุงเงิน สามารถที่จะนำบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนั้นนะครับ ไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีนะครับในคลิปถัดไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรคนจนกับร้านถุงเงินนะครับ ไม่ใช่จำเจใช้แค่เพียงร้านธงฟ้าประชารัฐซื้อมาม่าปลากระป๋องอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ทางบัตรคนจนนั้นได้ใช้ในส่วนของวงเงินได้หลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของตารางการโอนเงินเข้าบัตรคนจนปรับใหม่นะครับ เป็นในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ นี่คือสิทธิประโยชน์ของบัตรคนจนนะครับ รีบมาอัปเดตข้อมูลแจ้งให้ทราบนะครับ เพราะว่าบัตรคนจนก็สามารถเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อ แล้วก็มีในส่วนของสิทธิที่พิเศษเกี่ยวกับการใช้บัตรซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการได้ด้วยนะครับ
และในส่วนที่มีความกังวลว่าแล้วถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะทำยังไง ทุกเสียงสะท้อนของประชาชนเนี่ยรัฐบาลได้ยินนะคะ วันนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าสำหรับประชาชนท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถรับการช่วยเหลือในเรื่องของการลงทะเบียนได้ที่ธนาคารของรัฐนั่นก็คือออมสิน ธนาคารธกส.หรือว่าธนาคารกรุงไทยไปให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยช่วยได้ แต่ขอให้ไป วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้เป็นช่วงของการลงทะเบียนออนไลน์ก่อน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรอ 15 กุมภาพันธ์ หรือถ้ากลุ่มเปราะบางนะคะ เช่นผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยทางกระทรวงพัฒนาสังคมก็เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วย ก็คือจะจัดทีม One Home มีอาสาสมัครพม.ประจำตำบลต่างๆเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำในเรื่องของวิธีการลงทะเบียน เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลค่ะ เราใช้เทคโนโลยี แต่ถ้าท่านยังเข้าไม่ถึงตรงนั้นก็จะมีกระบวนการอื่นที่จะเข้าไปให้ท่านเข้าถึงสิทธิ์เราชนะ แต่ถ้าถามว่าอ้าวลงทะเบียนเราชนะเสร็จแล้วไม่มีสมาร์ทโฟนจะไปซื้อของยังไง อันนี้รออีกนิดนึงนะคะ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยกำลังพิจารณาวิธีการแล้วก็รายละเอียดต่างๆ อีกไม่นานก็จะมาชี้